Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำ random นะคะ ในหัวข้อ ถ้าคุณเงียบหายนะคะ ไม่ตื้อไม่ตามเขาแล้วนะคะ ปล่อยเขาแล้วไปจากชีวิตคุณนะนะ เขาจะตามจะตื้อจะง้อคุณกลับไหมนะคะ ถ้าคุณปล่อยเขาจริงๆนะคะ ถ้าคุณ move on จริงๆเนาะ เราลองมาดูกันแต่เป็นการสุ่มดวงนะคะ เป็นการสุ่มพลังงานเอานะคะ เรามาดูกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบ move on จริงๆอะค่ะ ไม่ง้อ ไม่ตื้อ ไม่ตาม ไม่สนใจใยดีอะไรเขาแล้วอะค่ะ เขาจะเป็นยังไง เขาจะตื้อจะตามไหม ขอดูพลังงานเขาก่อนละกันนะ ตอนนี้นะคะ พลังงานเขาเป็นยังไงบ้าง ใบแรกนะคะ Hierophant นะคะ หนึ่งดาบนะ คิงถือเหรียญ เก้าไม้เท้า ควีนถือดาบ เจ็ดดาบ ควีนถือ เอ่อ Princess ถือเหรียญนะคะ Strength นะคะ แป๊บนึงนะ ขอดูพลังงานเขาหน่อยนะ เป็นยังไงกันอยู่คะตอนนี้ สองดาบนะคะ หกเหรียญ ใต้สำรับเป็น Chariot นะ ตอนนี้นะคะ เวลานี้ดูเหมือนว่าคุณและเขานะ น่าจะมีปัญหากันนะคะ คนคนนี้น่าจะแอบทำอะไรที่ไม่น่ารักกับคุณเนาะ แอบทำอะไรลับหลังนะคะ ทำตัวปิดบังซ่อนเร้น ไม่ซื่อสัตย์นะ ทำตัวแอบแฝงนะคะ ทำตัวไม่น่าไว้วางใจโกหก พูดไม่หมด บอกไม่หมด แอบทำอะไรที่แบบดูเหมือนกับไม่จริงใจ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ มีการแบบระแวดระวังระแวงกันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เวลานี้เหมือนคุณเองคุณก็เริ่มแบบอยากจะตัดใจ อยากจะตัดสินใจ คุณเหนื่อยกับการที่ต้องควบคุมคนคนนี้ คุณเหนื่อยกับการที่ต้องทนฟังคำโกหกของเขานะคะ เหนื่อยกับการที่ต้องพยายามที่จะแกล้งทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่เห็นนะคะ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานที่เข้ามาดูส่วนใหญ่คนคนนี้บางคนก็แอบมีมือที่สามนะคะ แอบไม่ซื่อสัตย์กับคุณ แต่จะบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกเริ่มสำนึกได้แล้วนะ เขาเริ่มรู้สึกสำนึกแล้วเริ่มรู้สึกเหมือนอยากจะทำอะไรบางอย่างกับสถานการณ์นี้แล้วนะคะ คุณกับเขาที่ผ่านมาน่าจะมีการทะเลาะ มีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจ มีความแบบไม่ลงรอยกันนะคะ รอการตัดสินใจจะเอายังไงจากคนนี้ก็ไม่ได้รับคำตอบสักทีเนาะนะคะ ไม่ยอมให้คำตอบนิ่งเฉยนะคะ จนคุณรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณอาจจะต้อง ให้ความชัดเจนกับตัวเองโดยการที่อยากจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ไม่อยากยื้อ ไม่อยากแบบทนทุกข์ทรมาน ไม่อยากที่จะต้อง เหนื่อยกับคนคนนี้อีกต่อไปแล้ว ที่ผ่านมาคุณพยายามประคับประคอง มามากที่สุดแล้วนะคะ พยายามที่จะเป็นผู้ให้เขาให้โอกาสให้อภัยกับคนคนนี้มาตลอด นะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ค่อยสำนึก นะ แต่ดูเหมือนว่าตัวตนของเขาเนี่ยไพ่ Hierophant เห็นไหมคะ กับไพ่ หนึ่งดาบ เหมือนเขาเริ่มสำนึกอะไรได้แล้วนะ เหมือนเริ่มตื่นรู้ เริ่มมีการแบบสำนึกผิด นะคะ กับสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณ นะคะ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าบางคนแอบขอพร นะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้แบบสถานการณ์นี้คลี่คลายไปทางที่ดีด้วย บางคนตัวคุณน่าจะเด็ดขาดแล้วไม่เอาแล้วอะไรประมาณเนี้ย จะบอกว่าคนคนนี้มีการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะว่า ให้คุณแบบได้โปรดแบบให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้น นะ คนคนนี้กำลังตื่นรู้ กำลังสำนึก ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูกันว่า ถ้าในกรณีคุณไม่เอาเขาแล้วจริงๆอะค่ะ นะคะ เขาจะทำยังไงต่อ นะ เขาจะตื้อ เขาจะง้อ เขาจะ มาทำยังไงกับสถานการณ์นี้บ้าง ในเมื่อตอนนี้เริ่มสำนึกแล้วนะคะ เป็นการสุ่มพลังงานเอาเนาะ ตรงไม่ตรงก็ได้นะคะ อ่า Princess of Wands นะคะ Princess of Swords นะ ส่องน่าดูเลยนะคะ ทั้งชะเง้อชะแง้เห็นไหม <laughs> ส่องมากเหมือนกับห่างกันด้วยนะ บางคนอยู่ห่างกันแล้ว บางคนไกลกันแล้วนะคะ เริ่มปลีกตัวออกจากกันแล้วนะ อ่า Queen ถือเหรียญ หกถ้วยนะคะ The Star Hangman สามดาบ สิบดาบนะคะ Six of Wands นะคะ หกถ้วยแป๊บนะ ไพ่หล่น หนึ่งถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็น สามถ้วย นะคะ คนคนนี้นะ ตอนนี้นะคะ ถามว่าถ้าคุณไม่เอาเขาแล้วจริงๆ เขาจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะทำยังไง เขาจะตื้อจะตามคุณไหม คนคนนี้แรกๆก็อาจจะนิ่ง อาจจะเฉย อาจจะแบบวางเชิงอะนะคะ แต่จริงๆข้างในเจ็บปวดแสนสาหัสนะคะ สามดาบ สิบดาบ นะคะ ถ้าคุณไปจากเขาจริงๆ move on จริงๆ ตัดใจจริงๆ คนคนนี้ไม่สามารถลืมคุณได้แน่นอน นะคะ จะส่อง จะชะเง้อชะแง้ จะดูคุณอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ คอยสืบ คอยเสาะ คอยส่อง นะคะ กำลังเหมือนเหมือนกับ เฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลาว่า คุณเป็นยังไง คุณสบายดีไหม คุณมีใครหรือยังนะคะ คุณแอบไปคบกับใครหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อยากจะกลับมา เพราะค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับ คนที่ยังคงกลัวว่าคุณจะไปมีคนอื่นนะคะ คือคนคนนี้ไม่ต้องการเป็นอดีตของคุณน่ะ ยังคงต้องการที่จะกลับมาเป็นปัจจุบันของคุณ ยังอยากที่จะกลับมามีความสุข ยังอยาก ยังอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่เหมือนกับเนี่ย ฟูมฟักนะคะ ลูกเป็ดลูกไก่ออกมาใหม่ เหมือนกับมาเริ่มต้นกันอีกครั้งได้ไหม คนคนนี้จะพยายามนะคะ มาเอาชนะใจคุณ เพราะค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบ เหมือนกับ หวงอะค่ะ สุนัขหวงก้างนิดนึง นะคะ ใจหนึ่งก็ตัวเองก็ยังเป็นสามดาบคาอยู่เนาะ ตัวเองก็ยังไม่ได้เคลียร์นะคะ ยังคงมีบุคคลที่สาม หรือยังมีเรื่องราวที่สามที่ยังไม่เคลียร์จบ แต่ในอีกใจหนึ่งก็ไม่ยอมที่จะปล่อยคุณไป นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะพยายามกลับมาทำทุกอย่าง นะ พยายามมาเอาใจ พยายามที่จะเอาชนะใจคุณ พยายามที่จะมา ให้ความสุขกับคุณ หรืออาจจะเป็นน้ำซึมบ่อทรายเข้ามาในฐานะการเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เข้ามาเป็นลักษณะแบบเป็นเพื่อนที่หวังดีนะคะ เป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้าง แต่เปล่าหรอกค่ะ จริงๆแล้วก็คือต้องการที่จะดึงรั้งคุณไว้ ต้องการที่จะให้คุณอยู่ตรงนี้ นะคะ ส่องตลอด สืบตลอด ถึงแม้ณวินาทีนี้ก็ตามนะคะ ที่คุณไม่ได้คุยกัน หรือว่าเงียบกันไป ห่างหายกันไป หรือเริ่มแยก เริ่มห่างเฟดตัวออกมาแล้ว คนคนนี้ยังคงชะเง้ออยู่ ยังคงรอ นะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศเดียวกัน หรือคนละประเทศก็ตามแต่ แต่คนคนนี้สืบส่อง สืบเสาะหาเรื่อง อยากรู้เรื่องราวความเคลื่อนไหวของคุณตลอด บางคนมีการแอบถามแอบสืบกับเพื่อนคุณด้วย นะคะ ถ้าคุณมีเพื่อนในแวดวงเดียวกัน หรือรู้จักกับเพื่อนคุณ คนคนนี้สืบจากเพื่อนคุณด้วย นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะกลับมา ในลักษณะแบบให้เพื่อนช่วย นะคะ ให้เพื่อนช่วยเหลือหรือให้เพื่อนช่วยเป็นสะพานนะคะ ให้เขากลับมาตรงนี้ นะ ถ้าคุณไม่เอาเขาจริงๆ คนคนนี้บอกเลยว่า ทุกข์ทรมานค่ะ เจ็บปวดแสนสาหัสนะ แล้วเขาก็จะกลับมาจนท้ายที่สุด กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาฮีล นะคะ คนคนนี้บางคนเขายังคาราคาซังกับคนรักเก่ากับคนปัจจุบันนะคะ บางคนก็ยังไม่เลิกลากับอดีตคนรักของเขายังคงพัวพันเนาะ บางคนคุณอาจจะเป็นคนเก่าของเขาก็ได้ แต่เขาไปมีคนใหม่อะไรประมาณเนี้ย นะคะ ซึ่ง บางคนก็อาจจะเป็นบุคคลที่สาม เป็นเพื่อน เชื่อเพื่อนมากกว่าแฟนนะคะ หรือให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าคนที่ตัวเองรักอะไรประมาณเนี้ย นะคะ เลยทำให้คุณทั้งคู่อาจจะต้อง มีปัญหากัน อยากที่จะยุติความสัมพันธ์ นะคะ แต่แน่นอนว่า ถ้าคุณไม่เอาเขา ตามค่ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะนิ่งช่วงแรกๆ อาจจะทำเป็นแบบขรึมเงียบ นะ ไม่สนใจ โนสนโนแคร์เนี่ย สามดาบขยายไพ่ คิงถือเหรียญ แต่เจ็บปวดน่าดูค่ะ นะคะ เจ็บปวดน่าดูที่แบบว่า คุณแบบทิ้งเขาไปยิ่งโดยเฉพาะถ้าในกรณีนะคะ คุณไปโดยที่แบบไม่ร่ำลาหรือคุณแบบเทเขาเลยอะนะคะ คนคนนี้ยิ่งเจ็บหนักเลยนะคะ ยังคงยึดติดผูกติดลืมไม่ได้ภาพความทรงจำในอดีตที่มันฝังใจอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะไม่ปล่อยค่ะ คนคนนี้ตาม ทีนี้มาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ จะมาแสดงความรักทันทีเลยล่ะค่ะนะคะ แต่อาจจะให้เพื่อนช่วยนะ อาจจะให้เพื่อนเป็นสื่อกลางหรือไม่ก็เข้ามาแบบ ขอเป็นเพื่อนคุณก็ยังดีนะ ไม่ให้เป็นแฟน ไม่ให้เป็นคนรักก็ขอเป็นเพื่อนได้ไหม อะไรประมาณนี้ แต่ก็เข้ามากักอะค่ะนะคะไพ่ Oracle นะคะ อยากบอกอะไร past life เนี่ยเห็นไหม random ที่ไรนะคะ มาทุกที <laughs> นะ forgiving and learning นะคะ unrequited love นะคะ และ it is safe for you to love นะคะ คือความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องบอกว่าบางคนน่ะนะคะ อาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่น่าที่จะเป็นไปได้นะคะ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ มันอาจจะรู้สึกว่าคงไม่ใช่ของกันและกัน มันคงอาจจะต้องจบกันไปอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคุณมีพลังงานเป็น past life กันนะ ถ้าคุณเป็นคู่อดีตชาติกัน คนคนนี้จะมีการกลับเข้ามาหาคุณนะคะ จะมีการกลับเข้ามาแล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถที่จะปลอดภัยที่คุณจะกลับไปรักเขาอีกครั้งหนึ่งนะ คนคนนี้ความสัมพันธ์น่ะทั้งคุณและเขาตอนนี้อาจจะรู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะ มันคงไปต่อกันไม่ไหว แต่อย่างที่ก๊อฟจะบอกเสมอก็คือว่าเป็นคู่กันแล้ว ยังไงก็ไม่แคล้วกันนะนะนะคะ คือประโยคนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องจริงนะคะ ประโยคนี้มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบบังเอิญอะนะคะ ทุกคนที่มาเจอกัน abundant yes นะคะ แล้วก็ success นะคะ และ if you believe นะคะ ถ้าคุณเชื่อนะ ถ้าคุณเชื่อมั่นนะ นะคะ คนคนนี้ต่อให้คุณกับเขาเลิกกัน ต่อให้ความรักครั้งนี้ดูเหมือนแบบจะดูแบบล่อๆแล่ๆนะคะ ไปกันต่อจะไม่ไหวเอาอะไรประมาณนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ past life relationship อะการเป็นคู่ในอดีตชาตินะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนสองคนยังคงมีมีบุญสัมพันธ์ ยังคงมีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่นะคะ มันอาจจะตัดกันค่อนข้างยาก หรืออาจจะลืมกันค่อนข้างยาก อาจจะมีพันธสัญญา มีภารกิจบางอย่างที่ต้องมาเจอกัน ที่ต้องมาร่วมกันทำ ร่วมกันชดใช้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าหมดบุญหมดกรรมหมดวาสนาก็อาจจะต้องแยกย้ายกันไป แต่ถ้ายังไม่หมดบุญหมดกรรมนะคะ ยังมีบุญต่อกัน ยังมี วาสนาต่อกัน ยังไงก็ได้ ยังไงก็จะได้กลับมาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมแน่นอน นะคะ ไม่ว่าจะกลับมาในสถานการณ์การเป็นคนรัก หรือจะกลับมาในสถานการณ์ความเป็นเพื่อนนะคะ สถานะไหนก็แล้วแต่ แต่ก็จะเป็นคู่ที่ตัดกันได้ค่อนข้างยาก ลืมกันยาก ตัดกันยาก นะคะ ถ้าคุณเชื่อสถานการณ์นี้นะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ความสำเร็จ ความสุข ความสมหวัง อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ มันก็อาจจะเป็นไปได้ นะคะ ก๊อฟจะพูดเสมอเลยว่า ปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันเนาะ แต่ถ้าไม่ใช่รั้งให้ตายยังไงเขาก็ต้องไปอยู่ดี นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข นะคะ แล้วก็สมหวังในสิ่งที่คิดที่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเลยนะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็ แอดไลน์ lida underscore tarot เข้าไปสำหรับคนที่รอคิวได้จริงๆนะคะ คนที่ไม่รีบเนาะ ถ้าถ้ารีบก็ อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ